มา
เขาบนลาง
ได้ มาได้แบบ
แต่แม่น
พก
อืม
มาได้แบบ
งอนนี่แค่จะมาแบบพกอีกเลย
พุกพุก ครับ
เพราะเพิ่นบอกว่าให้ซื้อเลขตัวเก่า
อืม
เลขของตัวเก่า
อืม
ให้จองตัวเก่าก็ทีนึง
อืม
เมื่อกี้ผมบอกว่าซื้อหาทีนึงตัวเร็ว
ครับ
บอกได้เลยซื้อกลับไปกลับมา
อืม
ซื้อหาทีนึงแต่ว่าเมื่อฝนตก ผันนั่งเว้นเด้อ
ครับ
ผันนั่งเว้นผันมา เห็นขากไง
อืม
ผันมาห้องอยู่นี่ห้องโกกมังโกกจิดา
ครับ
นำด้วยผันก็เป็น
ครับ
อันมาผันห้องมาจิตเก่าจิตเก่าจิตเก่าผันห้องสามเทื่อ
49 อืม
ผันห้องสามเทื่อ
เดี๋ยวเอาสิก่อนเด้อเดี๋ยวมันข่าวความก่อนนิดนึงแล้วเลย เพราะว่า ลุงต่อยนี่เป็นแบบนี้เพราะอีหยัง เพราะว่าช่องมุนนี่เขายังใหม่อยู่
เออ
ตอนแรกๆเลยเริ่มแรกเลยเด้อลุงต่อยเด้อ
เริ่มแรก
เออว่าเอาเริ่มแรกเลยเนาะ
เป็นจังที่อยู่เพื่อผมถึง
เป็นหยังคือว่าใต้ขึ้นใต้แล้วฟื้นตื่นขึ้นมาบอกเลขจังซี่แหมเนาะ
ตายขึ้น คือว่าผม
เออ
นางใบงัวไปผูกน้ำเศร้า
ครับ
งัวจนเข้าไม่
ครับ
พอที่เข้าไปของน้ำจับก็เลยเจ้าเมื่อไปปลดให้มัน
อืม
มันเตือนมันด้านเต้นตั้มเจ้าของดิน
อืม
ตำตั้มของลมจะสร้างไปสร้าง
อืม
ก็แค่นี้ก็เจ้าของก็สนใจ แต่ว่าต้นนมลงกันก็จังเขาจูดกระโพกนะ
อืม
นั่งโป้งแห้งนั่งคือจังเขานิ่งเสียหัว
อืม
นั่งโป้งแห้งจงไปสนใจเจ้าของก็เลยกลับมาเป็นอย่างที่
อืม
เดี๋ยวสองมือเลยมือแรกมาเป็นมือที่สอง
อืม
มือแรกมาเป็น ก็เลยไป แต่ว่าไป ก็เริ่มแต่เริ่มแต่เป็นมาแต่ว่าสลบตั้งเหนือบุ้งไปสลบดูโรงพยาบาล
อืม
ผมมากันมา ตอนนั้นฝันเห็นเลขหนึ่งหาเจ้ากับคนเพื่อนทีวี
อืม
อาหารเมียซื้อเมียก็ไปซื้อ
อืม
ว่าซื้อตัวนี้เขาไปซื้อจับมือเขาใส่เขาไปซื้อ
อืม
วันนั้น
อืม
ออกมาก็ออกเส้นหายดี
อืม
งานนอนแล้วมันก็ออกบอกคนตึกดู
บอกถึงดู
แต่บ่มียูทูบเบอร์
ครับใต้จังมือจังไดตื่นขึ้นมาบอกเขานี่จังไดมาให้เลขแม่นนี่
หกเจ็ดมือมั้ง หกเจ็ดมือพัน
ได้อยู่7 มื้อ
หกเจ็ดมือผู้ใหญ่ไปเบิ่ง
อืม
ผู้ใหญ่ เพื่อนเดินดังอยู่ว่าเจะของเงินยังจริงๆไปครั้งนี้จริงๆมาเลยเลยว่าก็ไม่ได้
อืมอืม อืม
ว่าก็ไม่ได้เลย เพียง แต่ว่า พอเรามาจากของพยายามนี่เฮ็ดดาวด้วยเฮ็ดดาวด้วยแบบนี้ก็นางนะหัดนางนะ
อืมอืม
มันเต้นเลือดบัดเต้นหันนี่เลือดบัดกับจีเรน
อืม
มันโตก็เป็นไปนะ
ครับ
เลือดบัด เพื่อมันจะยังได้ก็โดนแต่แต่พ้นเต้าปีมา
อืม อืม
ได้7 ปี
7 ปีแล้ว
7 ปีครับที่ทรมานมา
อืม
ตั้งแต่ลุงต้อยประสบอุบัติเหตุมานี่ จะฝันแม่นตลอดเลยแม่นบ่ครับวัน
มึงแกมึงรู้แค่น
โอ้ลางเทื่อก็
รถกระโดดจันนึงไม่ถึงนะ
อ๋อครับ
มันไว้แค่นะ
อืม
แต่มันเขาคนขายเหล็กคนซื้อคนเขาขายเหล็กเองเขาโจมาถามผมต้อยวันนี้พันในเด็กเลยใช่เขาซื้อออกมาเลย
อืม
เขาจะซื้อออกมาเลยแต่เขาก็ซื้อเขาเงินมาใช้เรื่อยๆ
อืม
เป็น
อืมเอา
แต่ว่าประเทศนี้ยูทูบเบอร์นะ
ลุงต้อยงวดนี้เอางวดประจำวันที่1เดือนมิถุนายนนี่ลุงต้อยฝันจังใดแน่
โอ้ฝัน
ได้เลขตัวใด
ตั้งแต่ต้นงวดแต่ไทยบริษัทเป็นฝันมาบอกให้ซื้อเลข950
ครับ อืม
แต่ว่าเป็นนี่ฝันมามันขึ้นนี่แต่
อืม
จังมาหลายคนเลยมันนี่
อืม
โอ้
จังมาแม่นนี่
มื้อนี้รวมพลกับ
อืม
มามันขึ้นขนาดไม่ว่านั่งบุ้งหมดเลยเอาไปไปบังคือกันกับงวดอะไร
อืม อืม
เอาของไหนมันแม่นบ่แม่นบ่
อืม
มันนั่งเจงทอง
อืม
เป็นบอกว่ามึงอ่ะ
อืม
พญานาคองค์นั้นเลยแบบก็เลย
อืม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 
ไอ้เป็นนางโยนเนี่ยตรงต้นย่อมนั่งพิงต้นน้ำอยู่เนี่ย
อืม อืม
มันบอกว่าเลขเก่ามึงอ่ะเลขเก่า
อืม
เลขเก่ามึงตัวไหนมึงจำไหนบ่
อืมอืม
ต้นน่ะมันจะออก
ครับ
มันบอกที่ตัวไอ้ปูผมบอกไม่ยังซื้อหรอกปู
ครับ
ก็เลยบอกกับกันว่ามึงไปซื้อแน่5 บาท 10 บาทมึงเสียเอา
อืม
541
อืม
มันขึ้นไหน
อืม
มันขึ้นบอกตัวเดียว
เมื่อคืนนี่บอกตัวเดียวเลย
541
อืม
บอกตัวเดียวเลยแต่ว่าเมื่อวานนั่งเป็นฝนตกนะเมื่อฝนตกเมื่อวานก้อน
541 ครับ อืม
พันนักเป็นต้นพันนักเป็น มันมาเห็นกากไงเห็นกากเป็นห้องอยู่นี่
อืม
เป็นห้องว่าเจ๊เก่าเจ๊เก่าเจ๊เก่าเด้อเป็นบอกสามเทือ
อืม
สองกันโอ้ยมันแมนโม่ กับเต้นกับบ่อยบ่ในไปได้เพิ่งพอคนเตือน
อืมอืม อ่ะงวดนี้ลุงต้อยได้เขียนไว้บ่
บ่อยเจนไหม
บ่ได้เขียนใส่กระดาษใส่หยังไว้เลยบ่
บ่ บ่อยเจน
บ่ อืม
541ครับ
เอาฝันต่องวดนี่
เลข
541
950เนาะฝันต่องวด950กับ 541
ก็ส่วนแต่ว่าตั้งต้นแค่จะประมาณ แต่ว่า
หืม
ตัวเก่าแต่ว่า541ก็แต่มันน้ำมันดำทั้งสี่ เห็นแค่นะ ตั้งแต่งดก่อนมันออก
อืม
เห็นว่าติดคนต้นตีมีมันตายคนเดียว
ครับ งวดนี้เลยคือมั่นใจเลยคือ541
ใช่
541กับ กับอีหยังก่อ 7
ครับ 79
79
นะ 79ระวังนะตกกลับเด้อระวังตกกลับมัน19เด้อ
เก้า
อ๋อ
มันเคยเป็นไหน
เคยเป็น
งวดนั้นฝันได้972มันออก912จำได้อยู่
อืม
ระวัง7เป็น1เนาะค่ะพ่อ
ระวัง7เป็น1
อืม ระวัง
541เนี่ย
541มักคัก
มา
มักแห้งสิเข้าสามตัวคืองวดที่แล้วบ่น้อนี่
โมครับเปิ้นบอกจริง
บ่
เปิ้นบอกจริง
ขี่ข้างห้องบอก79
แล้วก็เก่งค่ะเก่งค่ะ เปิ้นห้องบอกเปิ้นห้องบอกไง79 79เจ้าของ จริงฝนตกก็ตกดีได้เหมือนบ้านนักเว้น
อืม
ตอนนอน มากันมา79 79 79ไปนอนสามเทื่อ
79
79 79 79สามเทื่อ
ลุ
79 79 79สามเทื่อ
งเราบ่ได้เขียนให้เอาทีมงานเขาเขียนให้ FC เบิ่งเขียน
เออเดี๋ยวให้เราถือเนาะ
ให้เราถือเอาทีมงานเขาเขียน
เลขตัวนี้อ่ะ ครับ กำลังแต่งอยู่
กำ
ไอ้แนว
เบิ่งเนี่ยออกกำลังกายเพิ่นเนี่ยโอ้ย
ลังแต่งตัวเลขให้สวยงาม
แบบนี้แหละมาจังจีเลย
บ่
ครับ
บ่
บ่โมว่าจะมา
บ่ได้มื้อนี้
มาหลายครับ
มื้อนี้มาช่อง คนกับสร้างมนทการน้องบาท แล้วก็พ่องพ่องแล้วก็บ่าวสิสารทิดแก่น
บ่
แล้วก็ เพชรพารวย แล้วก็
นิวพารวย
นิวพารวย
น้องพารวย
น้องพารวย
หลายช่องเด้อมื้อนี้
นะครับมีหลายช่องมีหลายช่องมื้อนี้โอ้ถ้าเขางวดนี้เด้อ
เป็น10 ช่อง
โอ้ยแต่ว่า
เพิ่ง เด้อลุง
เอาให้ลุงถือให้เบิ่งแหน่ลุง
แต่เขาอยู่
เออมันใจคักเนาะตัวนี้เนาะบักหา41นี่เนาะ
ทีหนึ่งมันใจให้
อึ๊บนี่
โอ้ มันใจแห้ง
เพราะว่าพันโมบอกมันขึ้นนี่
ครับ
มันมาเมื่อวันก็บ่ได้แต่ตัวไหนบ่อาจจะได้แต่จะได้ใจเก่าไปก็ได้
อืม โอ้แสดงว่าหมู่เฮาดวงดีตัวนี้ฝันในมื้อคืนเองบ่นี่
อันมันขึ้นนี่
โอ้
นะ
สดๆร้อนๆตัวนี้ มีจังซี่เนาะมีเลขเนาะ
นี่ถึง
มีเลขก็คือเลข 950 แล้วก็
950 เพียง 541
541แล้วก็ 79 50 41 19เนาะ
เนี่ย
ต้อย
แต่ว่าตัวเก่งนะครับเด้อ
ตัวเก่ง
ตัวเก่ง
441นะครับ1441
1441ตัวเก่งเลย
97 97ก็จะเริ่มตัวกลับมันเด้อ
ครับ
97กับ97 97มันจะเป็น1เป็น79นำเส้น19นะ
ครับ
มันเป็นจริงนะ
ครับครับครับ
ไปเจอ ก็เคยผันมาเคยเป็นมา
ครับ
ก็แต่ว่านะดันเป็น19
ครับ ครับ
อันไป79มันดันเป็น19นะ
ครับ
นะทำเนี่ยครับ
ครับผมอ่ะกะ
วันนี้ มันหลายตัว
ขอบคุณลุงต่อยหลายเนาะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณลุงต่อยหลายครับผมขอบคุณครับผมขอบคุณ
ครับขอบคุณครับ
ครับ
เอ่อ โทรหาลุงต้อย
โอ้ เอา083
083
791
7
791
2983
2983ครับลุงต้อยก็เตรียมรับโทรศัพท์บอกเพิ่นเด้อ
คืออะไรนะคะ
นี้นะครับ
083
083
ฟังเบอร์โทรอีกครั้งนะ
791
791
2983
2983
2983
เบอร์พ่อต้อยนะครับ
เบอร์ลุงต้อยใครอยากซอยหยังก็ซอยเราเด้อพอได้มียาดีๆก็บอกเราแน่
ครับ
โทรมาบอกเราแน่
โอ้ ไปมีเงินไม่ทองอยากช่วยผมต้นเนี่ยผมเป็น
โอ้บอกได้มีเงินไปทองกันนะเอ้าเจมันบอกตรงคักเนาะ
อยากช่วยผู้ใดผมเนี่ย
โทรหาเพิ่นโทรหาเพิ่นครับโทรหาลุงต้อยเด้อ
ช่วย ผมนะครับเด้อ
ขอบคุณลุงต้อยหลายครับผม
ผม
ค่ะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
โอ้มาก่อน ตอนนั้นไปเที่ยวไหน